เตะบอลกันกะ วันนี้นะ ได้มาดูคนเตะบอลกันกะ
ไม่ต่อสู้กัน
นี่
ไม่ต่อสู้กัน
เรามาดูคน เตะบอลก่อนเตะบอลกันกะ เตะ เตะบอลกันกะ คนนี้ คนนี้นะคะเอาน้ำราดหน้าทำไมเออ เปิดเปิดเลยกะ ตอนนี้นะคะสามคนนั้นกำลังตุงตุงตุงเสาดักกันนะ วันนี้นะคะเรามาดูคนต่อสู้กันกะ
ออกออกออก
ไม่น่าทำเลย
ส่งให้พี่
วันนี้นะคะ คนถ่ายเกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อยออกเอง
ตุ่ม นี่ดิ สมมาพี่ วันนี้นะคะ ใครอยู่กันคะเดี๋ยวไปต่อกันคะแล้วไปดูข่าวเขาเจ็บกับการเตะบอลกันคะ
จริงนะ
อู้เจ็บจริงนะครับ ขาคนเตะบอลล้ม จะเกงขี้ใบ
จริงครับโมสาลา
ดูขึ้นปุ๊บแย่เลย ปิดคมคม วันนี้นะคะเรามาดูข่าวปิดคมคมกันนะคะเดี๋ยวขอปิดข่าวก่อนแป๊บนึงไปดูเลยค่ะ อีฉันปิดคมคมไปดูเลยค่ะ อะไรล่ะ ข่าวปิดคมคม ตอนนี้แกจบแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้า